สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวกระบี่แดงนะครับ กระบี่ Star Wars ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งออกนะครับ ลองดูก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ ผมนานๆจะว่างทีนึงไหนๆวันนี้ก็ว่างแล้วผมจะทำคลิปกระบี่หลายๆคลิปนะครับ เกี่ยวกับการรีวิว เกี่ยวกับ เอ่อ gameplay แล้วก็การ combo ต่างๆนะครับ แล้วก็จังหวะโดนลุมสามหนึ่งหกหนึ่งต้องหนียังไงนะครับ เรามารับชมทีละคลิปกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็น อี พี แรกก็คือการรีวิว skin ดาบแดงนะครับ ดาบไม่แดงไม่มีลายยังตีนะครับ เริ่มกันเลยครับ คือปกติผมเป็นคนที่รีวิวไม่เก่งนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเงินเติมครับ แต่ว่าอันนี้เผลอฟลุกถูกหวยเลยเติมได้อยู่ แล้วก็ยังไม่รู้จะเริ่มต้น stream ยังไง แต่ว่า ลองรับชมก่อนนะครับ ขอลองให้รับชมก่อน
I can.
ถ้าเลเวลแรก เลเวลแรกจะไม่มีเสียงนะครับ ตอนโจมตี เลเวลแรกจะไม่มีเสียงราคาตอนนั้นมันอยู่ที่สองร้อยสี่สิบหรือหนึ่งร้อยยี่สิบนี่แหละครับ มาดูที่เลเวลสองครับ อันนี้นะครับ มันก็จะ เหมือนเวอร์ชันแรกนะครับท่านผู้ชม ก็คือมันจะเหมือนเอฟเฟกต์มีขึ้น แล้วก็กระบวนท่าโจมตีจะเปลี่ยนครับ อันนี้ใช้ประมาณสามสิบครับ ก็คือตีเริ่มเป็นสีฟ้าละท่านผู้ชม ถ้าเราใส่สีม่วงก็เป็นตีม่วง แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมจะเอาแดง ไม่ต้องเปิดสีม่วงก็ได้ ก็คือเปิดแค่ขาว เปิดขาวอันเดียว เปิดขาวอันเดียวเสร็จปุ๊บไปเปิดแดงเลย นี่ จริงๆอ่ะกระบี่แดงอ่ะมันเป็น skin ทองนะครับ แต่ถ้าเราอัพจนมาถึงเลเวลสามอันสีแดงแล้วมันจะกลายเป็น skin แดงในทันที และมันจะเข้าสู่ระบบการปรับแต่งเอฟเฟกต์ นี่ครับเอฟเฟกต์ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม พูดถึงแล้วมันก็ต้องเป็นดาบแดงปะถ้าเฮปต้าแดง สีม่วงก็ได้ แล้ว แล้วผมจะเล่นให้ดูทุกสีเลยนะครับ เริ่มจากอันแรก เริ่มเล่นยังไงดีอะ เอ่อ ฝึกฝนก่อน แล้วเดี๋ยวกระบี่กระบี่แดง lightsaber หรือว่า Star Wars ขั้นสมบูรณ์ เราจะไปเล่นกระแสน้ำแดนมืดให้ดูหนึ่งเกมนะครับ เล่นอะไรก็ได้ที่มันสั้นๆ แต่แต่เริ่มจากห้องฝึกซ้อมก่อน ท่านผู้ชมดูนะ
They're attacking me. Your tricks won't work on me.
เสียงการโจมตีจะไม่เปลี่ยนนะครับเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับท่านผู้ชม ในรูปแบบแรกนะครับ ต่อไปเรามาดูรูปแบบที่เดี๋ยวผมเมื่อกี้ผมลืมเฮปตาให้ดูขอโทษครับ
The awakening is here.
อ้าวผมลืมบอกจริงๆผมควรจะบอกตั้งแต่ต้นคลิปว่าราคารวมๆทั้งหมดเท่าไหร่จริงๆผมเติมไปประมาณ เอ่อจริงๆมันใช้ทองเดี๋ยวผมคำนวณให้นะครับ ผมใช้ทองประมาณสองหมื่นกว่า ก็ประมาณสองแพ็คกับอีกแปดร้อยบาทก็เป็นเท่าไหร่นะ มันสองแพ็คใหญ่กับหนึ่งร้อยครับ เอ่อแพ็คสามพันมันสามพันสี่ใช่ไหมร้อยดอล ร้อยดอลเท่ากับเท่าไหร่ไม่รู้ตอนนี้แล้วสองแพ็คนะครับแล้วก็อีกประมาณแปดเก้าร้อยก็ตีไปประมาณ แปดพัน บาทก็จะได้ทุกอย่างในกระบี่เลยครับท่านผู้ชม ไม่ถึงหมื่นหนึ่งนะครับ มันหนักมันหนักตรงเจ็ดร้อยหกสิบอ่ะเจ็ดร้อยหกสิบคือต้องเติมสองแพ็คก็คือกระบี่แดงอ่ะสกินจริง skin แดงอ่ะการันตีในการเติมอ่ะคือ หกพัน อยู่แล้วอ่ะ คือต้องเติม หกพัน ขึ้นอ่ะก่อนจะได้ของแดงสักชิ้นหนึ่ง ส่วนทองก่อนจะอัปเกรดขั้นอันแรกอันที่สองก็ประมาณ สองสามพัน นะครับ มันเลยกลายเป็น เอ้ยไม่ใช่ขอโทษครับถ้าเป็นเงินก็ประมาณพันเดียว ทองอ่ะพันหนึ่งจริงๆเกมนี้เติม หนึ่งพัน ก็ถือว่าได้เอาได้ skin สีทองถ้าจะเอาสีแดงก็อัปเกรดก็ หกเจ็ดพัน ครับ แต่ก็ดีนะถ้าเกิดเรา หกพัน ไปส่งมันจะไม่ได้แดงก็ได้ โอเคลองลองมาตีอันที่สองนะครับ
Another match, another step on the
มันใช้ลูกผมพอจำได้อยู่ สีฟ้าใช้ลูกสามสิบ สีม่วงใช้หกสิบ สีแดงใช้ถ้าผิดขอโทษด้วยนะครับเจ็ดร้อยหกสิบ เจ็ดร้อยหกสิบบวกหกสิบเป็นแปดร้อยยี่สิบ แปดร้อยยี่สิบบวกสามสิบเป็นแปดร้อยห้าสิบ แปดร้อยห้าสิบมันเดี๋ยวผมไปดูให้ว่ามันขึ้นราคาไหม อันที่สอง เปลี่ยนเสียงแล้วนะครับท่านผู้ชมใช้เพียงสามสิบท่านผู้ชมสามารถเปลี่ยนเสียงได้ หรือก็คือ สองพันสี่ร้อย ทอง สองพันสี่ร้อย ทองมีค่าเท่ากับแปดร้อยบาทนะครับท่านผู้ชมกำเงินแปดร้อยวันนี้ท่านผู้ชมได้กระบี่ตีตีเปลี่ยนสีเปลี่ยนเสียงได้เลยครับ จากปกติตีเสียงประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเทียบเสียงนะครับ ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมเสียง มันอาจจะมีเสียงบึ๊บบึ๊บบึ๊บหน่อยนะครับมันเป็นเสียงเอฟเฟกต์คิวเลือด แต่ดูสิ ลองลองแบบธรรมดานะ อ่ะแล้วลองมาดูนี้ เห็นความต่างไหมครับคือมันคนละเสียงกันเลยท่านผู้ชมกำเงินแปดร้อยมาวันนี้ท่านผู้ชมได้เอฟเฟกต์เสียง skin Star Wars กลับบ้านไปเล่น naraka ได้แล้ว นี่ ก็ถือว่าเป็นดาบ Star Wars ย่อมๆแล้วนะครับ ต่อไปเราไปดูสีม่วงกันเลยนะครับเพิ่มอีกหกสิบมันได้อะไรบ้างเราไปดู จริงๆอ่ะท่านผู้ชมคงคิดว่าอะไรอ่ะเพิ่มตั้งหกสิบ แล้ว คือมันเพิ่มตั้งหกสิบมันแทบไม่เปลี่ยนใช่ครับเลเวลที่สองอันหกสิบมันแทบไม่เปลี่ยนครับ ผมว่าอย่าไปซื้อดีกว่า ให้ไปซื้อสีแดงเลย แต่ว่าถ้าเกิดท่านจะคิดว่าจะเอาสีแดงแน่ๆท่านผู้ชมซื้อสีม่วงได้เลยครับ แต่ถ้าเกิดไม่คิดจะเอาแดงคิดจะเอาเสียง Star Wars ไม่ต้องไปซื้อม่วงหกสิบครับเปลืองตังค์หกสิบก้อนสามร้อยก็เท่าไหร่แล้ววะ หมื่นแปดแล้วปะเออเดี๋ยวเดี๋ยว หกสิบเลยอะครับท่านผู้ชมมันเยอะมากเลยอะครับมันก็หกเจ็ดพันทองแล้วอะ ก็คือแต่ว่ามันจะดีตรงที่ว่าไอ้เลเวลสามอะเราก็สามมันจะเปิดสีม่วงได้เลยโดยที่เราไม่ต้องไปอัพเพิ่มแล้ว แต่ถ้าเกิดเราไม่คิดว่าจะเอาเลเวลสามไม่ต้องไปซื้อสีม่วงครับ เหตุผลเพราะอะไรเปลืองตังครับแล้วก็ได้อะไรเพิ่มมารู้ไหมได้แค่สีในการโจมตีแต่ท่านผู้ชมดูนะ ท่านผู้ชมเห็นเส้นไหมตอนตีศัตรูมันจะเป็นเส้นฟ้าใช่ไหมครับเดี๋ยวดูสีม่วงนะ
Wisdom.
เห็นไหมครับท่านผู้ชมมันเพิ่มสีมาแค่นั้นเองครับสีโจมตีจากฟ้าเป็นม่วงจริงๆในการโจมตีในสนามรบเราแทบไม่ได้โฟกัสมันอยู่แล้วอะครับ แต่สิ่งที่เราโฟกัสแน่ๆเลยคือเฮปต้าครับ เฮปต้ามันประเจิดประเจ้อเฮปต้ามันเจิดจ้าสว่างเต็มจอครับ ถ้าจะคิดว่าจะเอาสีแดงย้ำนะ ซื้อสีม่วงไปเลยครับยังไงก็ต้องอัพ ต้องมีทุกอันจะเท่ หรือจะเอาเฮปต้าอย่างเดียวก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่คิดจะเอาแดง คิดจะเอาแค่เสียงเอฟเฟกต์ Star Wars แล้วก็ ไม่ต้องซื้อครับ สีม่วง
Will
ต่อไปเลเวลสาม
Wiz.
เลเวลสามขั้นหนึ่งครับ ทันทีที่เป็นเลเวลสามท่านผู้ชมจะสามารถตีเฮปต้าได้แล้วนะครับท่านผู้ชม ก็คือเป็นเฮปต้าแดงนะครับใช้เจ็ดร้อยก้อนนะครับท่านผู้ชมเจ็ดร้อยหรือเจ็ดร้อยหกสิบนี่แหละ แต่ว่าเรา เอ่อ นี่ครับท่านผู้ชม จะเป็นเฮปต้าแดงแล้วแล้วก็ดาบจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มมากขึ้นจริงๆเอฟเฟกต์เนี่ยยังไงเราเห็นอยู่แล้วอ่ะก็คือความสวยงามมันอยู่ที่รูปแบบนี่แหละครับ แต่สีอ่ะผมอยากให้มองเป็นเรื่องสมมติมากกว่าเพราะ ในเกมเราแทบไม่เห็นสีอยู่แล้วอะสำหรับสีการโจมตีนะ สีการโจมตีเราแทบไม่ได้โฟกัสอยู่แล้วถ้าเล่นสามคนหรืออะไรเงี้ย แต่ถ้า ท่านผู้ชมไม่ชอบสีฟ้าจัดสีม่วงได้เลยนะครับเพราะว่าตอนถือแล้วก็เห็นอยู่แล้วว่ามันสีอะไรใช่ไหมล่ะ อยากได้สีไหนที่อยู่ในมือตัวละครเราแล้วสวยงาม ท่านผู้ชมซื้อได้เลยนะครับ เออจริงๆจุดประสงค์ผมอะก็แค่ถ้าท่านอยากได้เอฟเฟกต์ Star Wars เติมขั้นสองเปิดสีขาวอันแรกก็พอสามสิบอัน ถ้าท่านอยากได้ สีม่วงท่านผู้ชมสามารถซื้อได้หกสิบอัน ถ้าท่านผู้ชมอยากเปลี่ยนเป็นเฮปต้าขึ้นเป็นแดงเลย ท่านผู้ชมใช้เจ็ดร้อยหกสิบก้อนนะครับ อันนี้คือเฮปต้าเวลแรกแต่ผมบอกเลยนะ คือถ้าเกิดเราซื้ออันนี้ไปแล้วอะแล้วดาบมันเป็นสีฟ้า มันก็ไม่ค่อยเข้ากับเฮปต้าถูกปะ จัดแดงไปเลยทุกคนเชื่อผมมันเพิ่มอยู่ไม่กี่ก้อนจริงๆมันเพิ่มหลักหน่วยจริงๆมันเพิ่มก็คือเติมเงินเพิ่มไม่เกินห้าร้อยหกร้อยบาทครับเชื่อผมแต่เอฟเฟกต์ที่เราได้มาเราเล่นจนเกมปิดได้เลยครับ ยังไงก็คุ้มครับระยะยาวแต่ไม่รู้ว่าถ้าขายดีคุ้มเปล่า